สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ออยนะคะ จากเพจ Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะคะ วันนี้ออยมีรถสวยๆ มานำเสนอนะคะ วันนี้นะคะเป็น City Car ค่ะลูกค้าตัว 1.5V ปี 2017 ตัว Minor Change ค่ะ คันนี้รถสีบรอนซ์เงินนะคะ ไมล์ใช้ไปเพียง 50,000 กิโลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรถกันเลยนะคะว่าเจ้า City Car คันนี้มันสวยและโดดเด่นยังไงค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ค่ะเราก็ได้ชมรถรอบๆคันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้า City Car คันนี้นะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่ารถสวยสภาพดีมากๆตัวนี้นะคะ ได้โฉม Minor Change ด้วยนะคะ ลูกค้าปี 2017 แถมไมล์น้อยสุดๆนะคะ 50,000 กิโลเท่านั้น ราคาตั้งของเรานะคะอยู่ที่ 449,000 บาท คันนี้นะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ ใช้เงินออกรถ0 บาทได้เลย ตอนนี้นะคะ ลูกค้าดอกเบี้ยของเรานะคะ เป็นดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ 2.59% นะคะ แล้วก็สามารถผ่อนได้นานสุด 84 งวด ค่างวดจะเริ่มต้นที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ยังไงสนใจสอบถามข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ ประวัติรถนะคะ หรือรายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถแอด LINE ของเรานะคะ ตามเบอร์ที่ได้แจ้งไว้ด้านล่างนี้นะคะ โชว์รูมออยเปิดทุกวันทำการเลยค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 8:30 นะคะ จนถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ออยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของโชว์รูมเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ